สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมหยกภาคินในรายการวินเทจทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 กองบัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย ทาง FM 99.5 MHz AM 1521 กิโลเฮิรตซ์ทางทีวีออนไลน์เว็บไซต์สถานีวิทยุกระจายเสียง 919 นะฮะสามารถเข้ามารับชมรับฟังเนื้อหาสาระนะครับที่ทางรายการของเรานำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังให้ติดตามไปพร้อมกันครับ
ช่วงแรกของเราในวันนี้นะคะ มาพบกับช่วงพักรบพบพัฒนากันก่อนนะคะ วันนี้เราจะไปดูภารกิจของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 46 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยนะคะ ได้จัดชุดปฏิบัติงานก่อสร้างงานน้ำทำการติดตั้งถังระบบประปามาตรฐานพร้อมระบบผลิตสำเร็จรูปขนาด 5 ล้านลูกบาศก์เมตรนะคะ ในขั้นตอนติดตั้งถังบรรจุน้ำโครงการประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2566 ณ บ้านเขาอำปาง หมู่ที่ 14 ตำบลท่าแซะ อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพรค่ะ
พักสักครู่แล้วกลับมาติดตามกันในช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ